โอมชานติ
Om Shanti.
วันนี้วัน ที่ 27 เดือนกุมภาพันธ์ปี 2022 เรา
Today is 27th February 2022,
จะฟัง
and we shall listen to the again portions of
คำพูดอแวกของอแวกบับดาดา
Baba. These
คำพูดอแวกนี้นั้นได้พูดโดยอแวกบับดาดาในวันที่ 18 เดือนมกราคมปี 1990
portions were spoken by on 18th January 1990. The title for today's Murli is
หัวข้อ ของเมรีในวันนี้ความลับ
Deep Secret of Transformation in the Self
อันลึกล้ำของการเปลี่ยนแปลงในตัวเอง
and in Serving
และในการรับใช้
at a fast
ที่รวดเร็ว
18th January
วันที่ 18 มกราคม เป็นวันแห่งการจดจำระลึกถึงของบรามาบาบาที่อยู่อย่างเป็นเทวดานางฟ้าในวันนี้
is the day of remembrance being angel on this day. And so each and every child
และ ดังนั้น ลูกแต่ละคนและทุก คนนั้นจะมีความรักอย่างมากมายต่อแม่บรามาและ
has so much of love for Mother. And so the loving sounds coming from each one's heart
มี เสียงที่ เต็มไปด้วยความ รัก ที่ก้องมาจากหัวใจ ของแต่ละคนที่ได้ยินจากบับดาดา
is heard by and in return
และในการตอบแทน
blesses all.
บาบาได้ให้พรกับลูกๆทั้งหลาย
Today,
วันนี้
the loving mother and father
แม่ ที่ และพ่อที่มีความรักของลูกๆทั้งหลายกำลังได้ยินเสียงแห่งความรัก
all the children is hearing the loving sounds from the hearts of beloved children
จากหัวใจของลูกๆที่รัก
and is seeing the rosaries
และได้เห็น ลูกประคำ
of the invaluable beads of love.
ของลูกปัดแห่งความรักที่ล้ำค่า
In return to that love,
ในการตอบแทนต่อความรักนั้นบาบากำลังให้พรพิเศษ
Baba is giving special blessings.
เมื่อชิบบาบา
When
ได้เห็น
Shiv Baba sees this love
ความรักของลูก แต่ละคนและทุกๆคน
of each and every child for
สำหรับบรามาบาบาแล้วชิบบา
Baba,
บาได้ให้พรพิเศษ
Shiv Baba gives special blessings.
และ อะไรคือพรพิเศษเหล่านั้น
What are the special blessings?
ขอให้ลูกนั้นอยู่อย่างใกล้ชิดตลอดเวลา
May you be constantly close.
ขอให้ ลูกนั้นอยู่อย่างทัดเทียมตลอดเวลาและเต็มไปด้วยพลัง
May you be constantly equal and powerful.
ขอให้ ลูกนั้นอยู่อย่างเต็มและ
May you be constantly fulfilled and content.
ก็ พึงพอใจตลอดเวลา น
These are the three blessings that Baba
ี่คือสาม พรที่บาบาได้ ให้
gives each and every child
กับเราลูกๆแต่ละคนและทุกคน
who are lost in.
ผู้ที่หลุดหายเข้าไปในความรัก ขอให้ลูกนั้นอยู่อย่างใกล้ชิดตลอด
May you be constantly close.
เวลา
May you be constantly equal and powerful.
ขอให้ลูกนั้นอยู่อย่างใกล้ชิดตลอดเวลาและเต็มไป ด้วยพลังขอให้ลูกนั้นอยู่
May you be constantly full and
อย่างเต็มและอิ่มใจพอใจตลอดเวลา
As soon as the thought arises,
ตราบเมื่อความคิดเกิดขึ้น ความรักในหัวใจของลูกนั้น
the love in your hearts very quickly
ไปถึงบับดาดาได้อย่างรวดเร็วมาก
reaches the loveful thoughts
ความ คิดที่เต็มไปด้วยความรักที่ออกมาจากหัวใจของลูกแต่ละคนไปถึงบับดาดาได้อย่างรวดเร็ว
emerge hearts of reaches reaches
วันนี้
Today,
ลูกๆ จากทุกๆที่ในแผ่น
children from everywhere in this land
ดิน นี้และต่างประเทศ
and abroad are lost in love
หลุด หายเข้าไปในความรัก
in the ocean.
ในมหาสมุทรแห่งความรัก
Seeing the children lost in love,
ได้ เห็น ลูกๆนั้นหลุดหายเข้าไปในความรักบับดาดา
Bap and especially Mother
แม่ บรามาโดยเฉพาะนั้น
are also merged in love for the children.
ก็ยังหลอมเข้าไปในความ รักของลูกๆด้วย
Just as children get
ลูกๆนั้นหลุดหาย เข้าไปในความรัก
lost in the love,
เหมือนกัน บับดาดาทั้ง
similarly Bap Dada both are also merged in the love of children.
สอง ก็ยัง หลอมเข้าไปในความรักของลูกๆด้วย พรของบับดา
Bap Dada's blessing for us children
ดาสำหรับ เราลูกๆในวันนี้
is, may you have
ขอให้ลูกนั้นมีความคิดที่บริสุทธิ์และเป็นบวกกับตัวลูกเอง
pure and positive thoughts for yourself, and instead of making remarks about others,
และแทนที่จะทำเครื่องหมาย เกี่ยวกับคนอื่นๆ
transform yourself.
ให้เปลี่ยนแปลงตัวลูกเองขอให้ลูกนั้นมีความคิด
May you have pure and positive thoughts for yourself,
ที่บริสุทธิ์และเป็นบวก
and instead of making remarks about others,
กับ ตัวลูกเองและ แทนที่จะทำเครื่องหมายกับคนอื่นให้เปลี่ยนแปลงตัวลูกเอง
transform yourself. While moving along,
ในขณะที่เคลื่อนไหว ไปลูกบางคนนั้นทำความผิดใหญ่ๆโดยการ
some children make a big mistake by becoming judges of others,
เป็นผู้พิพากษากับคนอื่น
but lawyers to themselves.
และก็เป็น ทนายความกับตัวเองพวก
They would say,
เขานั้นจะพูด
this one should not do this.
ว่าคนนี้นั้นไม่ควรจะทำอย่างนี้
This should change.
คนนี้ควรจะเปลี่ยน อย่างไรก็ตามสำหรับตัวเขาเองแล้วพวกเขาก็จะ
However, for themselves, they would say, this is
พูดว่า นี่ถูกต้อง เด็ดขาดอะไรก็ตามที่ฉัน
absolutely right. Whatever I'm saying is right.
พูดนั้นถูกต้อง แทนที่จะทำเครื่องหมายเช่น
Instead of making such remarks about others,
นั้นเกี่ยวกับคนอื่นๆจงมาเป็นผู้พิพากษาให้กับตัว
become your own judge.
เอง
Have pure and positive thoughts for yourself
ให้มีความคิดที่บริสุทธิ์และเป็นบวกกับตัวลูก เองแล้วก็มองดูที่ลูกตัวเอง
and look at yourself. Transform yourself,
เปลี่ยนแปลงตัวลูกเองและก็เปลี่ยนแปลงโลกนั้นก็ต่อมาก็จะเกิดขึ้นมาได้
and one day world transformation then comes.
คติพจน์ใน
Today's slogan is, in order to be constantly happy,
วันนี้ เพื่อที่จะมาเป็น ผู้ที่มีความสุขได้ตลอดเวลาจงเฝ้าดูทุก
observe every scene as a director observer.
ฉากเช่นผู้เฝ้าดูที่ละวาง เพื่อที่ จะมีความสุขได้ตลอดเวลาจงเป็นผู้เฝ้าดูทุกฉาก
In order to be constantly happy, observe every scene as a
เช่นผู้เฝ้าดูที่ละวาง อัจฉะ โอมชานติ
Om.